เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟมาตรฐานต้นเกมเช่นเคย แล้วก็ วันนี้เราก็อยู่กับปืนลูกซองคู่ใจ เราก็จะไปดักคนที่มีปืนเนี่ย และบ้านนี้มันก็มีปืนฟาร์มาร์ทครับ เดี๋ยวเราก็มาดักกัน นี่ ตอนนี้พวกผมก็เพิ่งลงด้วยครับ แล้วก็มีแค่ลูกซองเนี่ย คนอื่นก็ของนำละ มีแต่ของดีๆใช้เนี่ย แต่เราก็ตัวเปล่าเลย เดี๋ยวมารอดักดูเผื่อว่าเราจะได้ปืนมาเนี่ย ตอนนี้เสียงเท้าอยู่ในบ้านก็สองคนนะ แต่เราก็ลูกซองไอ้ลูกซองลำกล้องเดียวเนี่ย กระสุนก็สองนัด โอ้ย เอาว่า แล้วมันออกจากข้างบนครับ โอ้ย มาแล้ว แล้วก็ปั้งโอ้ย โอ้โห โอ้โห แล้วลุกมา เอาเรื่อง เมื่อกี้เม็ดแรกที่ผมยิงไปนี่คือ damage bug นะ ไม่ขึ้นเลย แต่ก็ ดีที่ damage ที่สองนี่คือเข้าหัวเต็มๆอ่ะก็เลยร่วงไป แต่ว่ามันชุบมาครับ แล้วก็ตายไป เอาว่า ตอนนี้เพื่อนยิงพวกมันตายครับ แล้วก็น่าจะได้ฟาร์มาร์ทมานะ นี่ แล้วมันจะออกมาเป้า บ้านมันอยู่ตรงนี้เองเนี่ย แล้วก็มีแค่ลูกซองเช่นเคย เดี๋ยวผมได้ปืนนี่คือเดี๋ยวเราเจอกัน เมื่อกี้นี่คือมาไล่พวกเราเลยนะ มีปืนเนี่ย แถวนี้มีปืนหลงเหลือให้เราปะ สักกระบอกหนึ่งก็ยังดีเนี่ย แล้วก็ ตัวนี้มีของปะ โอ้ย โอ้ย ตัวนี้ของเยอะเลยว่ะ โอ้โห แล้วก็มีการม่วงด้วย แล้วก็เสื้อเหล็ก
Follow me.
ตัวนี้รวยจริง สวยครับ แล้วเราก็ได้ฟาร์มาร์ทมาใช้แล้ว มา ตอนนี้เราก็ได้เวลาไปล่าบ้างละเมื่อกี้นี่คือโดนล่ามาไง เรามีแค่ลูกซองอะ ตอนนี้ก็มีปืนใช้ละ
Follow me.
ไป แล้วก็ร่วงป้าย ตอนนี้คือพวกมันมีแค่ลูกซองละ จากที่มันใช้ฟาร์มาเนี่ย พอตายก็เหลือแค่ลูกซองเลย มา ตอนนี้เราก็เกมนำต่อ เราได้ปืนมา แต่ก็เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับ เราได้ของมาเยอะเนี่ย เดี๋ยวกลับไปเก็บแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวมาล่าใหม่ ได้ก็ของเต็มตัว เอาว่า ตอนนี้ข้างหน้าเรากลเบา แล้วก็ร่วงครับ แถวนี้คือคนเยอะอยู่นะ เห็นหลายตี้เลย ในบ้านมีคนครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาเปล่า ผมว่าน่าจะเหลือแค่ลูกซองเลยนะ แล้วก็ไปหาต่อดีกว่า เดี๋ยวไปหาคนใช้ปืนดีๆแล้วก็เดี๋ยวไปหาเล่นกัน และบ้านนี้ครับ เสียงเท้า โอ้ย แล้วก็เรียบร้อยตัวเปล่า แถวนี้ผมว่าปืนน่าจะหมดแล้วเนี่ยพวกนี้เนี่ย แล้วก็ไปหาที่ใหม่แล้วกัน โอ้ย เอาว่า ลูกซองเข้าหลัง แต่ก็ดีที่เราเห็นก่อน แล้วก็ได้ลูกซองมา ไป ไปต่อครับ อ่า อะไรก็สวยครับ มันเข้าบ้านว่ะ อย่างนี้ก็เดี๋ยวไปส่องกัน เพราะว่าตอนนี้เราก็มีระเบิดนะ มาลองปีนขึ้นดูครับ เดี๋ยวถ้าเราเจาะได้เราก็เจาะเลย ตอนนี้ก็มีสิบกว่าลูกอยู่ เอาว่า ไอ้นี่คือมันล่อเราอะ มันจะให้เราเข้าบ้านนะ โอ้ย โอ้โห แล้วก็ไปไม่ติดด้วย ถ้าโดนนี่คือมันน่าจะตายอะ เฮ้ย มันเริ่มละ อย่างนี้ผมว่าเราก็เจาะเลยดีกว่านะ วะ โอ้ยแล้วไปได้ว่ะ มาเดี๋ยวเจาะผนังเลยเพราะว่า ข้างในนี่คือเป็นประตูเหล็กนะ แล้วก็ประชิดเลยครับ เดี๋ยวมันจะอุดเอา โอเค เดี๋ยวครับว่ามีของปะ ของในกล่องเฟิบโอ้โห นี่ไงกระสุนร้อยหนึ่ง แล้วของในบิว ของในบิวก็ตามนี้เลย ไป เก็บมาให้หมดครับ มาแล้วก็ถือว่ากำจัดไปหนึ่ง แต่ว่าตอนที่ผมเจาะเมื่อกี้นี่คือมันนอนอยู่นะ มันน่าจะทิ้งบ้านเลยครับเนี่ยแต่ก็ได้มา ตัวหลายนัดอยู่นะ อีกนัดสองนัดโอเค แล้วก็ร่วงไป น่าจะเป็นปืนลูกซองครับ แล้วก็ อีกคนหนึ่งไปละ โอ้โห แล้วก็ไกลไปดูดิ ยิงตายปะเนี่ย และเรียบร้อยครับกระสุนหมดก่อนนะมา มาแต่นี้ก็ได้เวลาที่เราจะฟาร์มบ้างเลยครับ มาดูว่าห้องม่วงต้นเกมนี่คือของอะไรจะ drop มานะ เดี๋ยวมาดูกล่องดาวแล้วก็ปั้งโว้ย เราได้มินิมาแล้วก็ อันนี้เป็นเสื้อเหล็กแล้วก็กลเบา ของก็ถือว่าก็พอใช้ได้ครับได้มินิมาเนี่ย มินิมันก็เป็นกระสุนสีฟ้านะ มันก็แรงครับ ไป ของก็ตามนี้ครับต้นเกมเนี่ยห้องม่วง เดี๋ยวไปหาเปิดต่อแล้วกันตอนนี้ก็มีทุกสีเลยสีฟ้าก็มีเนี่ย โว้ย แล้วก็รู้ทัน เด็กว่าไม่เห็นผมละ แล้วก็ร่วงไป แล้วก็ไป ลูกซองสองกระบอก เก็บมา แล้วก็เก็บไปงั้นเลยครับไม่รู้ว่าจะได้ใช้เปล่าลูกซองเนี่ย แล้วก็ เราข้ามไปใช้กลเบาแล้วไงแล้วก็คงไม่ได้จับลูกซองละ มาแล้ว เฮ้ยแล้วผมลงไม่ได้ เฮ้ยได้ละโอ้โหเกือบตายฟรี แล้วก็ร่วงครับจะขึ้นได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้คนนี้มันเรียกผมว่ะ อยู่ในบ้านเลยก็ยิงเรียกนะแต่นี่มาแล้ว แล้วก็ร่วงป้ายโอ้โหแล้วก็ไม่ทันว่ะ แต่ว่าผมสาหัสมากอะ เลือดนี่คือเหลือสี่สิบ แล้วก็ต้องพันยาก่อนครับไม่งั้นก็น่าจะตายฟรี มาละ จังหวะนี้คือเราเนียนอยู่ เราไม่ขยับเลย เฮ้ย โอเค แล้วก็ร่วงครับเอาดิ เฮ้ย ทันปะ ฟึบอุ้ยเรียบร้อยผมได้ฟาร์มาร์ทมา เอาว่าของดี เดี๋ยวว่าไม่ทันละ แต่ก็ได้มานะ เราได้มาแล้วก็ไปครับเราก็ต้องการแค่นี้แหละ ไปจ้า ไป เดี๋ยวก็ได้ปืนฟาร์มาร์ทมา ไปก็เล่นในบ้านนะแต่ก็ดีครับที่เราเอาทันเนี่ย เราหยิบมาทันไงมือไว มาเดี๋ยวมาเก็บของครับแล้วเราก็เดี๋ยวไปฟาร์มต่อนะอันนี้ของเต็มตัว และนี่คือวิธีเข้าบ้านเลยนี่ เฟิร์บไป และของเต็มตัวไม่รู้ว่าเก็บอะไรมาบ้างเนี่ย เก็บมั่วจริงมีอะไรให้เก็บเราก็เก็บครับ อันนี้มีคนฟาร์มห้องมาละ จังหวะนี้เซอร์ไพรส์นี่ไง แล้วก็ป้าง และก็ปืนลูกโม่ลูกซอง แล้วก็จะมีของดี แต่ก็ ของฟาร์มก็พอใช้ได้ครับได้มาอยู่ ไป มาและตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เรารอคอยก็คือ เวลาที่ AirDrop จะตกครับ ตอนนี้ก็อีกห้าวิ สองวิ แล้วก็มาละ ห้องปฏิบัติการวิจัยทางชีวภาพครับก็คือไบโอเช่นเคย มาตอนนี้ก็พร้อมละเดี๋ยวเราก็ลุยเลย โอ้ย ตรงนี้เดือด วะ เดือดจริง เมื่อกี้ก็มีลูกซองเลยก็กลเบานะ ตอนนี้ผมถึงคนเดียวอะเพราะว่าเพื่อนน่ากำลังจะมาเนี่ย จังหวะนี้ฉายเดียวมา โอ้โหเดือดจริง ลูกซองนี่คือบึ้มบ้ามอ่ะ โอ้โหและกี่เท้าเนี่ยดูดิ แล้วก็ร่วงหนึ่ง เมื่อกี้มันมีกลเบาด้วยครับแสดงว่าน่าจะตายละ บอกเลยว่าเราได้กลเบาฟรีๆ เฟิบ เฮ้ยแวบๆนี่ไง นี่ง่ายบินไปละ โอเค หลังบ้านก็มีครับแวบๆเนี่ย ฟึบนี่ไงโอเค เขาเรียกว่าหลอกล่อ ไม่มีอะไรใช่ปะ แล้วก็ได้กดเบามาแล้วก็แค่ปืนว่ะ แล้วก็หน้าไม้โอ้โห หน้าไม้ก็ยังมีคนเล่นน่ะแล้วก็ลูกซอง ไป เดี๋ยวไปหาทำแคมป์ก่อนนะ โอ้ย ข้างหน้าเราสองเท้า เดี๋ยวก็ปืนเอาสองกระบอกเลย มา แล้วก็ร่วงไปแล้วหนึ่ง แล้วก็ร่วงสองครับ ตัวนี้มีปืนอยู่นะ โอเค หลังก็มา จังหวะนี้คือเตียงยังไม่ได้ตั้งอ่ะ ถ้าตายนี่คือจบเลยนะ แต่ว่าคนเยอะไปอ่ะโอ้ย และเพื่อนเราครับโดนรูดชัวร์ ชิบหายแล้วตอนนี้ผมคนเดียว โอ้ยโอ้โหไม่พักจริงว่ะ แต่ก็ร่วงครับไอ้นี่ก็ถึกไป เฮ้ยโอ้โห และชุบไวด้วยของจริง เดี๋ยวนี้คือเผลอตัวไงแต่ละคนก็ชุบสิบวิอ่ะแต่นี่คือมาชุบไวอ่ะเรียบร้อยเลย แล้วเลือดเราก็น้อยด้วยครับเมื่อกี้นี่คือน้อยมากอ่ะแล้วก็ตายเลย ไปเราก็ต้องไปแบบเร็วแสง เดี๋ยวเราก็จะพุ่งไปเลย หวังว่าน่าจะทันนะ ขอให้บวกทันก็พอครับแล้วก็บาย ไบโอครับ มาแล้ว ตอนนี้คือ AirDrop มันเพิ่งหายนะคนก็ โอ้ย ตรงนี้ก็มีเนี่ย ผมเล่นตัวนี้ก่อนเลย แล้วก็ร่วงครับ อ่ะ เมื่อกี้ AirDrop มันก็เพิ่งหายนะคนก็ พอดีได้ของที่อยู่ในเมืองเนี่ย เราอาจจะมีหวังนะ มา จังหวะนี้วิ่งเข้าเลย โอ้ยส่วนฟ้าเอ้า ระเบิดถังยี่สิบโอ้ย และนี่คือของ AirDrop ชัวร์ เราได้มานะแต่ก็ไม่รู้ว่าครบเปล่า แล้วก็มีของในกล่อง AirDrop อยู่ดูดิ มีพวกเหล็กคายแล้วก็อ่าเป็นชิปอะไรงี้ แต่ก็ได้มาแต่ว่ามีระเบิดถังยี่สิบเลยว่ะ ใครมันพกมาวะเนี่ย โอเคแล้วก็ร่วงไปโอ้ย แล้วคือในเมืองนี่คือมีไอ้นี่ชัวร์ครับอีหุ่นยนต์เนี่ย เมื่อกี้เห็นชื่อยิงอยู่นะ มาแล้วก็มาถึงบ้านเราครับแล้วก็ได้ระเบิดมายี่สิบบาทระเบิดถังเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปหาเรทนะ แต่ว่าตอนนี้มันมีเรือมาครับแล้วก็ แล้วก็ไปเรือกัน นี่ ถ้าเราไปเรือมันก็อ่าพวกหุ่นยนต์ก็ไม่น่าจะมานะ ในเซิร์ฟวันแรกมีหุ่นยนต์กันละ มันก็เกินไป ว้าแต่ก็ไปเรือกัน เดี๋ยวได้นัวต่อ อันนี้ข้างหน้าเราคนหนึ่ง ไปก็แฟบเรียบร้อย นี่ เรามาเรือนี่คือหุ่นยนต์มันมาไม่ถึงไง แล้วก็ได้เดือดเลย แล้วก็ร่วงป้ายลูกซอง ตอนนี้มีอีกชื่อสองชื่อครับ น่าจะมีสองคน ข้างหน้าเหมือนกับ มีคนว่ายน้ำเดี๋ยวก็ขึ้นก่อนแล้วกัน มา อยู่ไหน เดี๋ยวไปดูกล่องครับ โอ้ยเห็นละ และก็ร่วงไปและนี่คือมายืนอะไรตรงนี้เนี่ย ยืนนิ่งเชียว นี่ ลูกซองแฝดแล้วก็กล่องก็อีกหกนาทีอะ เห็นละ มีเท้าโผล่อยู่นะตรงนี้เห็นปะนี่ และก็ร่วงป้าย ไปตอนนี้ก็หมดเลยครับ แล้วก็รอกล่องเปิดอย่างเดียว สามวิ หรือครับว่าของจะเป็นอะไรกันเรือต้นเกม แล้วก็ปั้ง แล้วก็ลูกบ้องขาวเฮ้ยอันนี้คือเครื่องกลั่นน้ำมันนะ ก็เป็นของดีอยู่ครับ แล้วก็เอาไว้กลั่นที่บ้านเราไป ของก็แค่นี้ครับของต้นเกมเนี่ย แล้วก็กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวเราจะมีคนดักเปล่าเดี๋ยวมารอกัน จังหวะนี้ก็ไม่น่าจะมีละ เดี๋ยวปั่นจักรยานแล้วก็กลับบ้านเลย ไปครับยาวๆแต่ว่าคนมาน้อยมากอะเรือเนี่ยเมื่อกี้ผมเจอแค่สองสามคนเองเนี่ย เสียดายอดนัวเลย มาเดี๋ยวมาใช้ระเบิดกันครับ ระเบิดที่ผมยิงได้เมื่อกี้เนี่ยยี่สิบลูก แล้วเอามาใช้กับบ้านนี้กัน และบ้านนี้ก็มีเตาเผาของอยู่นะ อีกนิดเดียวก็พังเลยเนี่ย มาดูครับว่าจะมีของให้เราต่อยอดปะ อาจจะได้แร่อะไรอย่างนี้ นี่ อีกผนังหนึ่ง นี่ครับสามเตาแล้วก็เอาแค่นี้แหละเอาแค่ของในเตาก็พอละ แล้วก็จะได้แร่มา โอ้ย อันนี้โผล่จากไหนเนี่ย น่าจะเกิดมาปะ นี่ไงตรงนี้มีเตียงเนี่ย แล้วก็ไปโผล่ข้างบนเลยของจริง เอ๊ะมีสามเตา แล้วก็กล่องไม้ กล่องไม้มีอะไรบ้าง โอ้โห ตามสภาพเลยครับ บ้านต้นเกม มาเดี๋ยวมาดูของในบิว อันนี้เราก็ได้เตามาสามเตาแล้วก็ รอลุ้นของในบิวครับ พังละ แล้วก็ปั้งนี่ แล้วก็ของในบิวครับก็มีหินนะก็ หลายหมื่นอยู่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แล้วก็เอาไปอัพบ้านเรานะ
Nice.
ระเบิดก็ระเบิดฟรีที่ได้มาเมื่อกี้เนี่ย วะ เดี๋ยวนี้มันก็แจกระเบิดต้นเกมด้วยครับคนก็เลยแบบ บ้านเล็กๆนี่คือหายากอ่ะ บ้านที่ใช้แบบไม่เกินสิบลูกอะไรงี้หาไม่ค่อยเจอเลย มีแต่แบบบ้านหลายๆลูกอ่ะ โอ้ย แล้วผมไปดื่มน้ำอีนี่มาดื่มน้ำเกลือ เรียบร้อย มือไวเกิน วะ และสวยครับมีคนไปดื่มตามด้วยของจริง มาสวัสดีครับก็แค่นี้ดีกว่านะสำหรับต้นเกมแล้วก็มานัวครับถือว่าได้นัวอยู่ได้ไปหายิงเลยก็ไปหาเรทอะไรงี้มาสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ไปละ